เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ครับ Patrick Stewart ครับ Patrick Stewart เนี่ยแกเล่นเป็นบทที่เรารู้จักดีก็คือตัวของ Professor X หรือชาลส์เซเวียนั่นแหละครับ ตอนนี้หลายๆคนก็มาถามนะครับว่าตัวของ Patrick Stewart เนี่ยจะมาโผล่ใน Deadpool ภาค 3 หรือเปล่า
Film Forces SHOT NEWS
ซึ่งนี่คือสิ่งที่ตัวของ Patrick Stewart นะครับได้บอกเอาไว้เป็นการบอกสั้นๆนะ ไม่ได้มีบทความอะไรยืดยาวนะครับ สรุปให้ฟังสั้นๆ แบบนี้แล้วกันนะฮะ ตอนนี้เนี่ยตัวของ Patrick Stewart ครับกำลังเดินสายเพื่อที่จะโปรโมทซีรีส์ Star Trek ซีซั่นล่าสุดนะครับ แล้วก็มีการถูกถามเกี่ยวกับตัวละครของเขาอย่างชาลส์เซเวียเนี่ยหรือก็คือ Professor X นะฮะว่าเขาจะมาปรากฏตัวใน Deadpool ภาค 3 หรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า Professor X กับตัวละคร Wolverine เนี่ยเป็น 2 ตัวละครที่อยู่คู่กันมา ไม่ว่า Wolverine จะไปปรากฏที่ไหน เราจะได้เห็น Professor X อยู่ที่นั่นบ่อยๆ แทบทุกภาคเลยที่เราได้เห็น 2 ตัวละครนี้อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นครับตัวของ Patrick Stewart จึงถูกถามเกี่ยวกับประเด็นว่า Patrick Stewart เนี่ยจะมาปรากฏตัวอยู่ใน Deadpool ภาค 3 หรือเปล่า ในบทของ Professor X ด้วยนะ ซึ่งตัวของ Patrick Stewart นะครับได้มีการให้สัมภาษณ์กับทาง comicbook.com นะครับเอาไว้แบบนี้นะฮะเป็นคำสัมภาษณ์ที่สั้นๆนะ สั้นมากๆเลยว่า พวกเขาบอกผมให้เตรียมตัวรอเอาไว้ แต่ผมไม่รู้อะไรมากไปกว่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ Patrick Stewart พูดเอาไว้ อยู่ที่คนมโนนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีตัวละครชาลส์เซเวียปรากฏตัวหรือเปล่า หรือถ้าทาง Marvel Studio คิดจะล้างกระดานจริงๆ แล้วก็ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าชาลส์เซเวียที่เป็น Patrick Stewart เนี่ยน่าจะไม่ได้มา ไม่น่าจะเป็นคนคนนี้ น่าจะเป็นคนอื่น ผมคิดว่าแบบนั้นมากกว่า แต่ว่าถ้ามาปรากฏตัวเป็นลักษณะของ cameo อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่า Deadpool เนี่ยมันคือตัวละครที่ป่วนที่สุดของ Marvel Studio ตอนนี้เลยนะ ถ้ามันเข้ามานะจำได้ไหมใน Deadpool 2 มันไปปรากฏตัวข้ามค่ายเลยนะครับ มันข้ามไปถึง Green Lantern เลยนะ ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Deadpool นะครับ Deadpool คือตัวละครที่สามารถคุยกับคนได้ คนดูนะฮะไม่ใช่คนอื่น เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับ ถ้าสมมุติ Patrick Stewart จะมารับบทเป็นชาลส์เซเวียเป็น Professor X ใน Deadpool ภาค 3 แต่อย่างไรก็ตาม มันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือว่าเขาจะมาปรากฏตัว ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ถ้าเขามาจริงๆ ก็ถือเป็นหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่หลายๆ คนรอคอยกันแล้วกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel